นะครับขอสวัสดีครับผมนายจรัญ พุ่มเกตนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 ตำบลเกาะตะเลี้ยง บ้านคลองน้ำออกนะครับตำบลเกาะตะเลี้ยงอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับมีความประสงค์นะครับ ขอรับสนับสนุนงบประมาณนะครับ ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับเพื่อก่อสร้างถนน คอนกรีตเสริมเหล็กสายศาลากลางหมู่บ้านหมู่ 12 บ้านคลองน้ำออกนะครับ ตำบลเกาะตะเลี้ยงอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับเพราะถนนดังกล่าวนี้เป็นเส้นทางในการขนถ่ายสินค้าพืชผลทางการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดยาสูบหรือ ผักสวนครัวข้าวนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในหมู่บ้านนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ปริมาณผิวจราจรกว้าง 3 เมตร ยาว 400 เมตร ผู้ที่ใช้ได้รับผลประโยชน์ ดังกล่าวนี้นะครับจะมีหมู่ 8 หมู่ 12 และหมู่ 13 ตำบลเกาะตะเลี้ยง รวมประมาณ 340 ครัวเรือนนะครับ จำนวนประชากรก็ 1,090 กว่าคนนะครับงบประมาณที่ใช้ประมาณ 489,000 บาทนะครับ ผมเองก็ขอความอนุเคราะห์ทาง เจ้าของงบประมาณนะครับคือขอรับสนับสนุนงบประมาณจากฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับ อนุมัติงบประมาณเพื่อก่อสร้างถนนคสลนี้ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ